รู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอ สวัสดีครับ ผมทนายโอ องอาจ พรหมคุณ กับทุกคำถามของท่านมีคำตอบ เพื่อประชาชนและโอกาสที่เท่าเทียม กับปัญหาทางกฎหมายที่ท่านต้องการจะสอบถาม ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของทางรายการของทนายโอต่อไป เชิญพบและติดตามได้เลยครับ
ครับก็มาสวัสดีกันนะครับกับทนายโอรู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอนะครับวันนี้เป็นวันที่ ทนายไม่ได้ออกไปที่สำนักงานนะครับก็อยู่ที่บ้านนะเนื่องจากว่าพายุฟ้าฝนนะฮะรุนแรงมากที่นครศรีธรรมราชนะครับ ทำให้ไม่สามารถเดินทางได้ซึ่งณตอนนี้เวลานี้นะครับในหลายๆพื้นที่ของนครศรีธรรมราชนะครับเกิดน้ำท่วมอย่างฉับพลันนะพี่น้อง ชาวนครเองหรือชาวใต้เองนะครับตอนนี้ก็คงต้องลำบากแน่ๆนะครับเนื่องจาก น้ำท่วมนะ ทีมงานหลายๆท่านนะฮะของสำนักงานทนายโอนะครับก็ส่งภาพมาให้ดูว่าที่บ้านตัวเองในน้ำท่วม ถึงเอวถึงอกแล้วก็มีนะครับบางท่านนะครับก็ขอให้กำลังใจนะครับทุกๆคนนะครับ สู้กันต่อไปนะครับชีวิตก็เป็นเช่นนี้แหละนะฮะ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ทนายโอมีเรื่องอะไรที่จะมาฝากกับทุกท่านกันนะครับ สืบเนื่องด้วยในคลิปเดิมที่ผ่านมานะได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของบัตรประชาชนนะก็ทำมา 2-3 คลิปเนื่องจากว่า เมื่อลงคลิปใน YouTube ไปแล้วนะครับมีท่านผู้มีเกียรติและเพื่อนๆหลายท่านสอบถามเพิ่มเติมเข้ามานะครับในประเด็นที่แยกย่อยออกไปอย่างกรณีของบัตรประชาชนนี่นะครับ จริงมันก็เกี่ยวเนื่องได้หลายด้านนะครับ การรับรองสำเนานะทนายก็ได้ทำไปให้แล้วนะครับว่ารับรองแบบไหนอย่างไรนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า มีคำถามเพิ่มขึ้นมาอีกเกี่ยวกับเรื่องของบัตรประชาชนขออนุญาตนะครับเสียงอาจจะมีเสียงฟ้าร้องฟ้า คำรามบ้างนะฮะเพราะว่าฝนมันยังตกอยู่นะฮะตอนนี้ฝนยังตกอยู่ทนายก็ไม่มั่นใจว่า เสียงที่เข้าไปในคลิปวิดีโอนะครับจะ มีเสียงแทรกเข้าไปหรือไม่นะครับ ครับ บัตรประชาชนนี่นะครับ จริงๆเนี่ยมีคำถามนะว่า ถ้าบัตรประชาชนเราสูญหายนะหายเนี่ยนะครับ จำเป็นหรือไม่ที่จะต้องแจ้งความนะฮะ ถ้าถามโดยหลักการ ทั่วไปเนี่ยนะครับทนายก็อยากจะตอบว่า ควรจะต้องมีการ แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้นะฮะลงบันทึกประจำวันไว้นะฮะ โดยหลักก็มีคลิปออกมาเยอะแยะเลยนะครับที่บอกว่าเวลานี้นะณตอนนี้เนี่ยถ้าบัตรประชาชนบัตรประจำตัวประชาชนนะหายก็ไม่ต้องแจ้งความสามารถไปทำใหม่ได้เลยนะครับ ถ้าอยากจะให้แยกประเด็นออกเป็น2ประเด็นก่อนนะครับ ประเด็น2ประเด็นเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทำไมทนายถึงแนะนำว่าควรจะต้อง ลงบันทึกประจำวันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับติดตามในคลิปนี้กันนะครับ คือบัตรประชาชนเนี่ยนะครับเป็น เป็นบัตรประจำตัวที่ประชาชนทุกคนควรจะต้องมีไว้เพราะเป็นสิ่งที่เอาไว้แสดง ให้เห็นถึงตัวเรานะครับเป็นการแสดงตัวตนของเรานะครับ ในส่วนของบัตรประชาชนเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าหายเนี่ยนะครับ โดยหลักแล้วนะครับถ้าท่านจะไปทำบัตรใหม่นะฮะก็ต้องแยกประเด็นนะฮะถ้าไปทำบัตรใหม่ ท่านก็ไม่ต้องแจ้งความดำเนินคดีอะไรนะครับสามารถไปดำเนินการร้องขอนะครับได้ที่อำเภอหรือเขตนะทุกเขตนะครับทั่วประเทศเลยนะครับเพราะเดี๋ยวนี้นะณปัจจุบันมีการออนไลน์แล้วนะครับทางอินเทอร์เน็ตนะครับ นั่นหมายถึงว่าข้อมูลต่างๆของเรานี่สามารถสืบค้นนะได้นะแต่ท่านก็ควรที่จะมีเอกสารยืนยันตัวตนนะ ซึ่งอาจจะเป็นเอกสารรับรองโดยหน่วยงานราชการอย่างเช่นใบขับขี่นะครับพาสปอร์ตหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อแสดงว่าตัวตนของเป็นตัวตนของเราจริงๆนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะดำเนินการในการที่จะจัดทำนะบัตรประชาชนใหม่ให้เราได้นะครับไปติดต่อนะครับที่ส่วนงานทะเบียนราษฎร์นะครับของอำเภอหรือเขตท้องที่ทุกท้องที่เลยนะครับทั่วประเทศนะครับไม่จำเป็นจะต้องเฉพาะที่ภูมิลำเนาของเรานะครับ ทีนี้ถ้าหากว่า เอกสารเหล่านั้นก็หายไปพร้อมกันหมดล่ะนะอย่างสมมติว่ากระเป๋าตังของเราเนี่ยนะครับหล่นหายแน่นอนครับเอกสารใบขับขี่พาสปอร์ตนะหรือเอกสารอื่นๆนะก็หายไปด้วยเลยอย่างนี้นะครับ จุดนี้ท่านอาจจะต้องให้ผู้นำชุมชนนะครับผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับ ที่ สามารถที่จะยืนยันหรือเป็นพยานให้กับเราได้นะครับไปยืนยันตัวตนกับทางเจ้าหน้าที่ด้วยหรือว่าอาจจะใช้เจ้าบ้านนะที่เราจะย้ายที่เราอยู่นะครับ มีภูมิลำเนาอยู่นะครับหรือมีที่อยู่นะครับในบ้านเลขที่นั้นๆนะครับเอาเจ้าบ้านมายืนยันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคือในส่วนของประเด็นแรกนี่นะครับ คือประเด็นของการขอทำบัตรใหม่เนี่ยนะท่านจะต้องทำภายใน60วันนะ อย่างที่ทนายได้แนะนำและก็ชี้แจงกับทุกท่านไปนี่นะครับ ก็สามารถที่จะดำเนินการได้โดยไม่จำเป็นจะต้อง ให้ทางส่วนของตำรวจนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้คือไม่จำเป็นจะต้องไปแจ้งความดำเนินคดีแต่ในคลิปนี้นะฮะทนายโอแนะนำว่าควรไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยเหตุผลในประเด็นที่2นะครับ ก็คือในส่วนของ เกี่ยวกับเรื่องของอาชญากรรมต่างๆนี่นะครับ ในส่วนของบัตรประชาชนเนี่ยเป็นตัวสืบค้นสืบเนื่องโยงใยมาถึงตัวเราได้ด้วยเพราะฉะนั้นนะครับ ทนายจึงแนะนำว่าควรจะมีการไปแจ้งความ ลงบันทึกประจำวันไว้กับทางตำรวจนะครับเพื่อป้องกันนะเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะเพราะว่าบัตรประชาชนเนี่ยเป็นตัวยืนยันตัวตนของเราใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าอย่างกรณีนะฮะของการส่งยาเสพติด หรือสิ่งผิดกฎหมายต่างๆนี่นะครับณทุกวันนี้เวลาที่เราไปส่งทางไปรษณีย์เอง หรือเคลลี่เองนี่นะครับหรือว่าส่วนต่างๆหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่มีหน้าที่ในการที่รับส่งเอกสารต่างๆเหล่านี้เขาจะให้เรายืนยันตัวตนโดยการใช้บัตรประชาชนไปสแกนเนี่ยนะครับหรือไปเสียบในเครื่องเสียบ เพื่อแสดงตัวตนว่าเป็นบุคคลที่มาส่งจริงหรือไม่ถ้าหากเรา ทำบัตรประชาชนหายแล้วเขาเอาบัตรของเราเนี่ยนะครับไปยืนยันในการส่งกลายเป็นว่าเราส่ง ของหรือทรัพย์สินเหล่านั้นนะครับ หรือสิ่งผิดกฎหมายเหล่านั้นให้กับคนอื่น ซึ่งแน่นอนครับเมื่อมีการตรวจจับนะครับ หรือทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองพบเห็นเข้านะครับ เราก็คงไม่หลุดรอดหรือไม่หลุดพ้นจากคดีแน่นอนนะครับ ต้องมานำสืบต้องมานำแก้คดีมากมายมันทนายก็เลยแนะนำว่านะครับถ้าหากบัตรประจำตัวประชาชนหายนะครับ ประเด็นที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรา อาจจะเกี่ยวเรื่องของคดีหรืออาชญากรรมต่างๆ เกิดขึ้นได้แน่นอนนะครับและส่วนที่2นะครับที่เราควรจะต้อง ทำบันทึกประจำวันไว้หน่อยนึงก็ดีนะครับ เพราะว่าการที่บัตรประชาชนของเราเนี่ยนะครับ ไปอยู่ในมือของคนอื่นนี่นะฮะ สามารถที่จะนำไปเป็นหลักฐานในการกระทำความผิด อย่างสมมติว่าเขาเกิดปล้นจี้ลักทรัพย์กันนะแล้วมีการอำพรางนะครับ มีการเบี่ยงเบนประเด็นในการทิ้งพยานหลักฐานเป็นบัตรประชาชนของเราไว้ในที่เกิดเหตุ ก็เกิดเป็นเรื่องอีกแล้วครับเวลาที่ต้อง อาจจะต้องถูกจับตัวไปเราต้องมานำสืบนะครับ ต้องมาแสดงพยานหลักฐานว่า ไม่ใช่ตัวเรานะที่อยู่ในเหตุการณ์หรืออยู่ในตรงนั้นนะครับ แต่บัตรประชาชนเราอยู่ที่นั่นแล้วก็อาจจะทำเกิดความยุ่งยากกับเราแน่นอนนะครับ นี่ก็คือประเด็นที่จะต้องไปดำเนินการ แจ้งหรือบันทึกกับทางตำรวจไว้หน่อยหนึ่งนะครับ ว่าเราบัตรประชาชนเราหายจริง ๆ อ้างเนี่ยนะครับ อาจจะแอบอ้างในกรณีอีกกรณีหนึ่งก็ได้คือไปเปิดบัญชีธนาคารนะครับนำบัตรประชาชนของเรานะครับ รับรองเอกสารปลอมมาเป็นชื่อเราเพื่อที่จะไปทำอะไรครับ เปิดบัญชีธนาคารเพื่อรับเงิน พวกเราก็คงเคยได้ยินกันใช่ไหมครับ ในกรณีของการเปิดบัญชีเพื่อรับเงินที่ผิดกฎหมาย การโอนเงินจากต่างประเทศ หรือโอนเงิน อะไรต่างๆ ที่มันเป็นธุรกรรมการเงินที่ผิดกฎหมายนี่นะครับ บางทีอาจจะไปขอยืมนะหรือว่าอาจจะมีการจัดจ้างนะฮะ ให้ผู้คนที่คนอื่นเนี่ยนะครับ มาเปิดบัญชีแล้วก็ไปทำผิดกฎหมายอย่างนี้นะครับ แน่นอนครับถ้าเป็นบัตรประชาชนของเรา เราก็อาจจะเข้าข่ายไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าบัตรประชาชนของเราหายเนี่ยนะครับ ทนายอยากให้แยกเป็น2ประเด็นอย่างนี้นะครับ ว่าหนึ่งแหละนะถ้าท่านจะไปทำบัตรใหม่นะครับโอเค ตรงนั้นไม่ต้องแจ้งความใด ๆ ไว้ก็ได้นะครับ สามารถไปร้องขอที่อำเภอหรือเขตทั่วประเทศเลยก็ได้ แต่ในประเด็นที่2ที่เราจำเป็นจะต้องไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เพื่อป้องกันตัวเราเองครับ ในการที่หากจะมีกระทำความผิดอันเกี่ยวเนื่อง หรืออาจจะส่งผลมาถึงตัวเราได้นะครับ เนื่องจากบัตรประชาชนของเราที่หายนั้นนะครับ แต่ก็มีหลายท่านนะฮะ ถามทนายโอเข้ามาเหมือนกันว่าเอ๊ะเวลาไปแจ้งความ ในเรื่องของบัตรประจำตัวประชาชนหายนี่ตำรวจเขาไม่รับแจ้งนะเขาบอกว่าตามระเบียบใหม่นี่ไม่ต้องแจ้งความกับเขาก็ได้ ครับถ้าเราแจ้งเพื่อจะใช้เป็นหลักฐานในการมาขอทำบัตรใหม่ไม่จำเป็นต้องแจ้งความนะครับ แต่ท่านจะต้องแจ้งกับทางตำรวจนะครับ โดยจุดประสงค์ในการมาลงบันทึกประจำวันเพื่อป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการกระทำความผิดทางกฎหมาย เกี่ยวกับบัตรประชาชนของเรานะครับ ท่านก็ต้องชี้ จุดประสงค์ในการมาแจ้งความให้กับทางเจ้าหน้าที่นะครับถ้าหากเราได้อธิบายนะครับหรือชี้ประเด็นจุดประสงค์ที่เรามาแจ้งความนะครับ ทำไมถึงต้องมาลงบันทึกประจำวันเพื่อป้องกันเหตุอันอาจที่จะเกี่ยวข้องหากมีการนำบัตรประชาชนเราไปใช้ในทางการกระทำความผิดกฎหมายกับทางตำรวจนะครับทางตำรวจท่านก็จะรับแจ้งและก็ลงบันทึกให้เราแน่นอนนะครับ ครับนั่นก็คือเรื่องของการทำบัตรประชาชนหายนะครับที่มีคำถามเข้ามามากมายเลยนะครับว่า ทำบัตรประชาชนหายต้องแจ้งความหรือไม่ทนายยืนยันนะครับว่าควรมีการดำเนินการ แจ้งความลงบันทึกประจำวันกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปนะครับเพื่อป้องกันตัวเราเองในอนาคตก็ฝากกับทุกท่านไว้นะครับหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเกี่ยวกับทางกฎหมายอยากได้ความรู้ทางกฎหมายอยากขอคำแนะนำกับทางทีมงานของทนายโอนะครับ ท่านสามารถทักไลน์นะฮะทักไลน์ มากับ ID ไลน์ที่ฝากไว้ใต้คลิปนี้นะครับทนายขออนุญาตในการที่จะไม่ตอบคำถาม ใต้คลิปวิดีโอทาง YouTube เนื่องจากว่าประเด็นบางประเด็นทนายอาจจะมีการซักรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับและก็ อยากจะได้เนื้อหาที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะในการตอบคำถามทางกฎหมายจะได้ชี้ตรงประเด็นกับท่านได้เลยนะครับ และการทำคำถามทางกฎหมายนั้นบางครั้งอาจจะมีการพาดพิงถึงบุคคลที่3นะฮะซึ่งในตอนนี้เราก็ต้องสงวนสิทธิ์นะครับเพื่อความยุติธรรมนะฮะที่เกี่ยวกับบุคคลอื่นหรือบุคคลภายนอกด้วยนะครับจะได้ไม่เป็นการพาดพิงถึงบุคคลเหล่านั้นนะครับและก็แน่นอนครับการทำคลิปวิดีโอของทนายโอก็ต้องกราบขออภัยจริงๆเนื่องจากว่าตอนนี้ทนายโอมีการส่งคลิปขึ้น YouTube นี่ครับค่อนข้างจะ มากพอสมควรมันทนายโอไม่มีเวลาที่จะไป บางครั้งนะครับอาจจะไม่มีเวลาในการไปตรวจสอบคำถามของทุกท่านและสามารถตอบคำถามได้ทุกคนนะครับแต่ถ้าทักไลน์เข้ามานะทนายโอจะเห็นได้เร็วกว่าและก็สามารถตอบได้ชัดเจนตรงประเด็นมากกว่างั้นขออนุญาตในการตอบคำถามผ่าน ไลน์ของทนายโอแล้วกันนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรับชมคลิปวิดีโอความรู้ทางกฎหมายกับทนายโอนะครับรู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอขอบคุณและสวัสดีครับติดตามคลิปต่อไปกันนะครับ